เข้ามาใกล้ๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้ก็จะพาบัวหิมะนะคะ แล้วก็น้องหมานะคะ
ไปบำบัดบำบัดวาลีบำบัด
ไปบำบัดนะคะ <laughs> ไปว่ายน้ำ
กายภาพบำบัดนะครับ
<laughs> กายภาพบำบัดนะคะ
เอาบัวบัวสู้มามามาเอาสู้ลุกขึ้นลุกขึ้นลุก
อาบน้ำทำความสะอาด
มามาบัวเร็วเร็วลุกลุกขึ้น
เอาลุกขึ้นมาเลยแล้วลุกขึ้นมากินข้าวเลยแล้วแล้ว
มามามาอันนี้ก็จะไป
ดูนะคะ โอ้ยอ้อนพ่อบอยแล้วนะคะ
มามาให้กำลังใจพี่หน่อยเร็วเร็ว
กาแฟนะคะอ้อนพ่อบอยนะคะ สงสัยจะอาบน้ำแล้วนะคะ มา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 เร็วๆลูกบัว
มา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 เอาสู้สู้สู้
เอาลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วนะคะ
เอาเร็ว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 เออเออเอออีกนิดนึงอีกนิดนึง
นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะอาบน้ำให้บัวหิมะนะคะ
อีกนิดนึงเอาสู้สู้บัวสู้สู้ บัวสู้สู้ จะไปกายภาพบำบัดด้วยนะครับมามาบัวบัวบัววันนี้ก็ยืม อ่างนะครับน้องทองเพชรนะครับ เป็นเอ่อ ให้เจ้าบัวหิมะกายภาพบำบัดเอาสู้บัวบัวบัวอีกนิดนึง สู้สู้บัวกำลังใจครับล้นหลามเลย
กำลังใจมาแล้วนะคะกำลังใจบัวหิมะนะคะ
มามาบัวนิดนึง เร็วเร็วเร็ว
กาแฟนมหวานนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะอาบน้ำให้บัวหิมะนะคะ
มามามา ไปไหนไปไหน เอาเข้ามาเลยเราจะเปียกน้ำ เออเออลงไปเลยจะเปียกเลย เดี๋ยวอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บัวบัวเดินเดิน บัวให้ให้บัวเนี่ยนั่งย่างย่างเองเจ้าอุ้ม
มามาเดินมาทางนี้มา มาบัวมามา
เออบัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
มาบัว ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำก่อนลูก มาลงมาลงมา
เอาลงสิ แข็งแรงจะได้แข็งแรงเดินให้ย่างออกกำลังกาย
อ่า
ให้เดินให้เดินไปพุ่นนะ
เดี๋ยวหัวก่อนนะ เอามาสบู่มาดู
เดี๋ยวเราไป อืม เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับผมแอนแอน ไปไหนลูกไปไหนลูกเดินเดินแล้วออกกำลังกายนะครับนี่คือเอ่อ วาลีบำบัดนะครับผมตามที่แม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี แนะนำมานะครับก็ลองมาทำดูนะครับ วันนี้ก็ยืมอ่างนะครับเจ้า ทองเพชรเรานะครับผม นี่เดินแล้วเริ่มเดินได้แข็งแรงนะครับ เดินเดินเดินลูกเดินเออเดินเดินเอามานี่อย่าอย่าให้ขึ้นด้วยแม่แม่แม่อย่าให้ขึ้น
บัวบัวมาที่นี่บัว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
วาลีบำบัดนะให้เดินครับผม เขาเดินไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศก็ดีดีหลังจากฝนตกนะครับ เราก็ให้ เจ้าบัวหิมะ ของครอบครัวทองเพชรเรานี่ เดินออกกำลังกายนะครับผมตามที่แม่ เอฟ ซี เอ่อแนะนำมานะครับผมนี่คือ วารีบำบัดนะครับให้น้องบัวหิมะนี่ครับผม ว่ายน้ำในอ่างนะครับ ก็ถือว่าอาบน้ำเป็นในตัวเลยชิวๆนี่นะครับผม เป็นยังไงบ้างบัวเอ้ยสู้ๆนะบัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมอก็จะนัดนะครับหมอนัดพรุ่งนี้เอาเดินเดินเดินลูกเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินเอาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่ สู้ๆลูกสู้ๆมานี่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 ลูกลูกบัวบัวบัวมานี่มานี่เอาอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น ดึงดึงถอยดึงถอยเออเอาเดินมาให้เดินไป บัวบัวเออเดินเดินเดิน ครับให้ น้องหมาของเราเดินออกกำลังกายนะครับ เนี่ยเขาจะได้พยุงตัวได้นะครับ เขาจะเดินทุกวันทุกวันนะครับผม ครับผมสะโพกหักนะครับ น้องเขาก็เดินได้ดีมากในน้ำนะครับปกติจะไม่ค่อยเดินนะครับ อย่าขึ้นไปเด้ออย่าขึ้นไปเด้อนะครับเดินนะครับออกกำลังกาย แล้วก็ค่อยจับเขานะครับบัวบัวบัว มานี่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  เออเดี๋ยวออกกำลังกายนะครับเอาถอยมาถอยมา เห็นไม่ใจในวันนี้นะครับผม อย่าขึ้นเด้ออย่าขึ้นเด้อ มานี่มานี่ เดินออกกำลังกายนะครับผมนี่ มีอ่างน้ำของน้องทองเพชรนะครับวันนี้ ได้อ่างน้ำของน้องทองเพชรนี่ช่วยนะครับช่วยในการพยุงตัวนะครับน้ำนี่ ให้น้องแข็งแรงก็ถืออาบน้ำไปด้วยเลย สู้ๆนะบัวแม่แม่ เอฟ ซี เอาใจช่วย นี่ดูหน้าตา
ตัวนี้บ่ตัวนี้ตัวนี้หลุด
สะโพกหักนะครับผม
แม่นตัวนี้หลุด
เริ่มหายเจ็บแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปห้าหมอ
อะไร
ไปห้าหมอพรุ่งนี้ หมอนัดโมเมนต์ แล้วบัวไปไหนนี่ดู
โอ้สะโพกฝั่งนั้นฮะ
ดิ สะโพกหักนี่ สะโพกหักบอล นะครับผม บัวหิมะชีวิตใหม่ของเจ้าบัวหิมะนะครับหลังเกิดจากเออหลังเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราก็ช่วยกายภาพบำบัด
มาเดินมาตอนนี้มา
ให้เจ้าบัวหิมะนะครับ
มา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 
ผมให้ช่วยตัวเองได้นะครับผม อืม บัวบัว
แล้วค่อยๆเปิดน้ำออกไปทีนึง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยจักสองสามมือค่อยเปิดออก
บออันนี้มันอันนี้แล้วมันเขียวแล้ว ขนาดเปิดไฟบางอันนี้เด้ ฝนตกเด้ใบไม้
นี่ครับผม บัว อืมครับผมจะอาบน้ำ อืม โดยแม่ลำไยเรานะครับวันนี้ แม่ยายเรา เป็นคนอาบน้ำให้นะครับผม เจ้าก็บอาบน้ำพร้อมครับ เจ้าบัวหิมะหลุดไปยัง
เออบ่ได้ดอก
ดูครับดูดู
ลอยแล้ว
ดู มามานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกหน่อยลูกสู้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 บัวบัวเร็วเร็วมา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 
มาตรงนี้มาตรงนี้มา มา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 
บัวบัวอย่างนี้เด้อ
บัวมามามา มาอีกแล้วแล้วแล้ว
มามาเร็วเร็วสู้เออเดินเดินเดินเออเก่งลูกเก่งเออเก่งเก่งเก่งลูก เออสู้สู้บัวมานี่มานี่อีกนิดเดินเดินเดินอีกนิดนึงเร็ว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  จะได้แข็งแรง
มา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 
ปกติเออน้องเขาจะนอนอย่างเดียวนะครับถ้าดูเออเดินบนพื้นก็เดินไม่ได้ไกลนะครับเดินได้ประมาณสัก เจ็ดแปดเก้าก็ทิ้งตัวนอนนะครับแต่ว่าอยู่อยู่เออ อยู่ในน้ำเนี่ยเอาเดี๋ยว อยู่ในน้ำนี่ก็สามารถอยู่ได้นานนะครับน้องเขาไหม เดี๋ยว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  มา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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงสู้สู้ เป็นกำลังใจให้เด้อบัวเด้อลูกลูกลูกสู้เอาลูก ดูดูเขาเขาเขาจะใช้เอ่อ
ขาขนี่ก็ดีเด้
เอ่อส่วนหน้านะครับผมขนคอนะครับเป็นตัวพยุงไว้ด้วยนะ
อยากลงไหมอยากขึ้นเหรอ อยากขึ้นเหรอ
อยากขึ้นแล้วบอกเอาอุ้มขึ้นอุ้มขึ้นให้คุณแม่อุ้มขึ้นเลยนะครับ
มา
นี่ครับผม ช่วยประคองนะครับ หนักนะครับหนักหน่อย ดูขานะครับเฮ้ยพยุงไม่ได้ดิ
อืม อันนี้คนแห้งคน มา ต้องหาอันนั้นมาให้โนตาพามา พามาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนนิ่งๆ เดี๋ยว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า แล้วเช็ดตัวให้แล้วก็ไปนอน เด้อ เช็ดตัวแล้วก็ไปนอนเด้อบัวหิมะ เดี๋ยวเช็ดตัวก่อน เช็ดตัวก็จะได้ไปนอน
ผ้าเช็ดตัว
มีห้องบ่
ไม่ขา
มีอันนี้บ่
ขาขึ้นเออเอาเนี่ยแหละบ่มีสาดแล้ว
โอ้
นี่ครับผม เหมือนลูกเลยนะครับเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูลองแล้ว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  เหมือนลูกเลยนะครับ ดูดูมามามา มา มา นะครับไป อุ้มไปนะครับผม กาแฟกาแฟ กำลังใจนะครับนี่ นี่ อ้อยเต็มรถเลยวันนี้ก็ ไปตัดอ้อยมานะครับ ที่เก่าเวลาเดิม นี่ครับผมอ้อยให้น้องๆช้างได้กินนะครับน้องทองเพชร เออเจ้าเงิน แม่ทับทิมนะครับผมแล้วก็น้องต้นอ้อนะครับผม มามามา เข้ามาแล้วครับจะมีพัดลมให้ด้วยนะครับเนี่ย ก็มีพัดลมส่วนตัวส่วนตัวของเจ้าบัวหิมะนะครับผม จะมีที่นอนนะครับผม มามาเข้ามาเลย เดี๋ยวแม่ไปไหน มาอุ้มมาแล้ว นี่ครับผมเหมือนลูกเลยนะครับเนี่ยต้องอุ้ม หนักนะครับมันไม่ใช่เล่นๆนะครับก็ประมาณสักยี่สิบโล
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวใหม่ก่อน
เขามานอนนะครับเขามานอนเออ
เอาไป
มานอนเออเออ นะครับผมอาบน้ำเสร็จ ก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้นะครับเราต้องเออ ช่วยประคองนะครับผมเอา สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าบัวหิมะของเราด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ